ดิ กูง่วงมึงเอาม้ากูนี่เดี๋ยวกูจัดให้น้องไปกี่ตัว
ไอ้สีเมื่อมึงนี่ล่ะ
ไปกี่ตัว
อะไรอะ
เอามาตัดต่อใส่บอ
ช้างแล้วกัน
เล่นดีก็ยิงเม็ดเดียวตายตลอดเลยป่ะ
ช่วยกำลังส่งแรงเชียร์แรงใจใช่ไหมน้อง
มันหลายทีมอยู่ แต่หน่อยแมน
ดู ยืนนิ่งสามคนอ่ะเฮ้ยดูดิ
เป็นมาเตะ
แต่ก่อนแม่งรูปเราแบบอันนี้เลยพวกเกียร์เนี่ย
ล้นขวาล้น
เฮียกูเดินมา
นี่เรามีระวังนะ
เตะตรงหน้ามึง
ตรงขวาพี่ ชิบหายตรงหาตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
เหลืออีแม่
บีมหลัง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 
อีแม่
บีมหลัง
หลังไหน
บีมหลังพี่หลังหลังพี่ตรงเนี้ย
ซอยเอซอยเอซอยเอ
หลัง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 อยู่ไหนอะไม่รู้
เอ้าก็หลังเฮียนี่ไง โอ้ย
เขาเรียกว่าซอยเอพี่
โอเคพี่ซอยพี่ ขาพี่ไม่รู้ครับ มึงจะไปคุยกับมันน้อง ไม่ต้องคุยกับมัน เขาบอกว่าไม่ใช่วันของเขาวันนี้ ไม่รู้วันไหน ไม่ก็ทุกวันเราก็ทุกวันอยู่แล้ว
เจ็บล้อแดงดิ
ซอยเอซอยเอกลางเข้า ซอยเอกับกลางเข้านะ
เนี่ยหน้าถังมันน่ะหน้าถังมันเล็งอยู่
เจ็บหมดเลยนนเจ็บหมดเลย อะไรบ่นเหี้ยอะไรน้อง
เฮ้ยรถ
บ่นของเขา
ตาย
กูเก็บเองเหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงไม่ตายว่ะขอยิงไหมน่ะ
แม่งยังไม่ตาย
โมที่เดิมมาวะ
ที่เดิมที่เดิมสองเอง
เฮ้ยทีนี้เราจัด
เขาแก้คืนไงเมื่อกี้เดินสวนไงต่อเออะ
แก้ดิ เฮ้ยมีตูมอุ้ย โดน ตูมกลางฐานมันอ่ะ
ก็เล่น
ที่จะตูมแข่งมันไม่ได้ป่ะ ตรงกลางมันอ่ะมีนะกลางมันมีนะ
ซอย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 
ซอยเอใช่ไหม
ใช่ใช่
มีนะ เฮ้ยโอ้โหหลังก็มี อุโมงค์อ่ะตรงอุโมงค์อ่ะมีตัว เอาสวย
เหี้ยไม่โดนหรอ
มี
Has been planted.
เฮ้ยวิ่งไปแล้วเว้ยวิ่งไปแล้ว
ที่แพ้เราไม่ลง
ไม่ว้าหรอ โหยากว่ะ
ตรงไอ้ซุกอ่ะตรงไอ้ซุกอ่ะ
โอ้โห
ไหว
โดน
สุดท้ายที่วาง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  ตีวางซ้ายเฮ้ยตีวางขวานะเฮ้ยซ้ายขวา
แล้วเซลเซล โอ้โหเซลพี่เออโดนลง YouTube เลยพี่
ถามพี่ขอโทษได้ไหมอ่ะกูสองรอบแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหนียวแทน
เออไม่ปล่อยมันให้มันหน่อย พี่ประมาทเอง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ที่เมื่อกี้คิดว่าตัวเองมีสองไงก็เลยแบบไม่ได้กลัวไง
นอนลง
โดน เชี่ยโอ้โห โอ้โหเสพี่แม่งพลาดว่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโดดสวนกันเลยเราเมื่อกี้ จะได้ว่ะ เฮ้ยตัดขาว่ะ สวยสวยสวยตาย เฮ้ย
อยู่ที่ตัวนึงเนี่ย
อีโมอีโมอีโมวางวางวางน่าจะ A B B B ไม่มีว่ะ A ปะ แม่งก็มั่วจัดเลยพี่ว่ะ
ซอยเอเหมือนเดิมไหมซอยดีเหมือนเดิมอะ
น่าจะ
ซอยเอผมวิ่งผ่านมาแล้วนะ
เฮ้ยอยู่พี่อุโมงค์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 
เอาโม น่าจะยากอ่ะแพ้อะ คุยได้ยังอ่ะ มิก
คุยแล้วเนี่ยติดต่อเลย
เฮ้ยโดน
เขาติดต่อเลย ไม่ได้หมดเลยกูออกตั้ง
เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ดูในกลุ่มไหน
เฮ้ยทำไมเหลือแค่เนี้ย เฮ้ยไอ้จะตกใจ มีปะ
ซ้ายมือพี่ต้อง
ฐานมันมี
โอเคโอเค พี่รออยู่
อุโมงค์มีไหม
ผมมองไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ได้ตัวเดียวอ่ะ ของเขียวกลางหน้าฐานมันอ่ะ
โอ้โห ซ้ายมือซ้ายมือบนหัวพี่ต้องอ่ะระวังมันโดดยิงนะ
เออ
โอ้โดนเลยเห็นแล้ว ขาดว่ะ
ชิบหายกูโดนแน่นอน
ระวังซ้ายระวังซ้าย
โหแม่งเยอะว่ะไอ้เหี้ยมันเอากูเลยอ่ะ กูว่าจะเอาไอ้เหี้ยนั่นก่อนนะมึง
เอาไหม
ตายเลยนะเม็ดเดียวไม่ตายเลยนะ
ใจเย็นๆเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยโมยิงไป13แล้วนะเว้ย
เย้แม่งแบกว่ะ
เฮ้ย
นี่ไงแบกนี่ไงนี่ไงแบกนี่ไงโดนเลยอ่ะ แบกเหรอ โดนก่อนดิ ตรงหัวว่าแบกเหรอโดนดิ
เฮ้ยมี
สอง
ตาย
อุโมงค์มีเนาะ
ซอยเอพี่บิมซอยเอซอยเอซอยเอ
อุโมงค์
ไป
เคลียร์
เจ็บ
เอหนึ่งนั้นเข้าไปซัดอยู่ตายแล้ว
อุโมงค์หนึ่ง
อยู่บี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 บีอยู่บีบีผม
เคลียร์
อยู่เยอะดิ
นี่โดน
ไม่เยอะแต่มันน่ากลัวจริงเว้ยเล่นไงนกอ่ะ มันฟังเสียงมันรู้หมดอ่ะเดินไปไหนรู้หมดอ่ะ น่ากลัวสายเป็นพี่โลกอ่ะ
ซอยเอสองซอยเอเข้าสอง
เฮ้ยวางเอแล้วเอไหนวะ
สวยสวยครับสวย
พี่อุโมงค์หนึ่งอุโมงค์หนึ่งเออุโมงค์หนึ่งน้องเออ
เฮ้ยหมดที่เลยว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเก็บหมดเลย